กองทัพภาคที่หนึ่งจัดกำลังคุมเหตุวุ่นวายผู้ประท้วงชายแดนชาวกัมพูชา มทพหนึ่ง ชี้กัมพูชาใช้ประชาชนเป็นโล่มนุษย์ย้ำไทยต้องไม่เดินตามเกม วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สืบเนื่องจากการติดป้ายของจังหวัดสระแก้วร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องบริเวณบ้านหนองจาน และบ้านหนองย่าแก้ว อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วให้ประชาชนชาวกัมพูชา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หลังคาเรือนย้ายออกจากพื้นที่รุกล้ำประเทศไทย เมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา จึงเกิดการไม่พอใจของประชาชน กัมพูชาและมีการนำมวลชนประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน เดินเข้ามาประท้วงใกล้บริเวณหลักเขตแดนที่ สี่สิบหก โดยเช้าวันนี้กองกำลังบูรพา โดยชุดเฉพาะกิจที่ สิบสอง จัดกำลังพลเข้าควบคุมสถานการณ์ และประสานไปยังผู้บัญชาการกองพลน้อยที่ ห้าสิบเอ็ด ของกัมพูชา เพื่อให้ทหารควบคุมประชาชนไม่ให้เกิดการยั่วยุ บริเวณพื้นที่ชายแดน ซึ่งขณะนี้สถานการณ์ได้คลี่คลาย โดยฝ่ายไทยนำกำลังคอฟอจากตำรวจภูธรสระแก้วดูแลสถานการณ์กองทัพภาคที่หนึ่งจะดำรงไว้ซึ่งอธิปไตยของชาติไม่ให้มีใครมารุกรานตลอดจนดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน ตามแนวชายแดนอย่างเต็มกำลังความสามารถ ทั้งนี้พลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคที่หนึ่งได้เน้นย้ำมาตรการควบคุมดูแลพื้นที่ตามแนวเขตแดนพื้นที่อธิปไตยของไทยหลังลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมกองกำลังบูรพา โดยบอกว่าทุกอย่างมีขั้นตอน และมีระยะเวลายอมรับพื้นที่บ้านหนองจานยังมีความยากหลายมิติ เพราะไม่ใช่แค่การเมืองหรือการทหารเท่านั้น ขณะที่ท่าทีของฝั่งกัมพูชาที่พยายามจะก่อความวุ่นวาย โดยให้นานาชาติมาปิดล้อม และกดดันไทย รวมไปถึงการที่ผู้นำกัมพูชาไปปรากฏตัวตามประเทศต่างๆ เพื่อต้องการแสดงออกว่ามีความเป็นมหาอำนาจ แต่ในขณะที่ทางไทยเรานั้นได้กวาดล้างสแกมเมอร์ อย่างได้ผลรวมถึงการตรวจจับชาวกัมพูชาที่ลักลอบเข้ามาได้เป็นจำนวนมาก ดังนั้นเราต้องไม่เดินไปตามเกมของกัมพูชา แต่เราต้องให้กัมพูชาเข้ามาในเกม และกติกาของเรานั่นคือสิ่งที่สำคัญ และอยากให้ประชาชนทุกคนได้เข้าใจและรับทราบ แม่ทัพภาคหนึ่งยังบอกเพิ่มเติมถึงท่าทีของฝั่งกัมพูชาที่ออกมายืนประท้วงแนวหน้าบ้านหนองจานต่อหน้าทหารไทยนั้นมองว่า เป็นเรื่องปกติของทางกัมพูชา ต้องการนำประชาชนออกมาเป็นโล่มนุษย์ เพื่อต้องการให้ภาพปรากฏออกมาหลังทางผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วไปปักป้ายประกาศแจ้งเตือนให้ชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ของกรมป่าไม้ให้อพยพออกไป ขอยืนยันว่าเราทำตามขั้นตอนของกฎหมาย และถึงแม้ว่าชาวกัมพูชาจะยังเข้าใจอยู่ว่าเขายังเป็นเจ้าของอยู่ และไม่ยอมออกไปเราก็จำเป็นที่จะต้องใช้มาตรการทางกฎหมายในการผลักดัน ส่วนในวันที่ สิบ กันยายนที่จะถึงนี้จะมีการประชุม จี บี ซี ซึ่งเราได้รวบรวมข้อมูลต่างๆและผลจากการประชุมตรวจสอบพื้นที่ทั้งหมดที่ดำเนินการร่วมกันระหว่างกองทัพภาคที่หนึ่งกองทัพภาคที่สองและกองทัพเรือจันทบุรี และตราดนำไปสู่การยื่นข้อเสนอในการประชุม เพื่อให้ได้ข้อสรุปออกมาให้กับพี่น้องประชาชนในประเทศ จึงอยากให้ประชาชนใจเย็น เพื่อรอความชัดเจนที่จะเกิดขึ้น ขณะเดียวกันวันนี้ได้ลงพื้นที่ไปสำรวจจุดที่มีการตรวจพบว่ามีทุ่นระเบิดตกค้างด้วย โดยเราได้มีการตรวจการและควบคุมพื้นที่ป้องกัน ไม่ให้มีการลักลอบเข้ามาวางระเบิดได้อีก